พี่ป๊อตครับพี่ป๊อต พี่ป๊อตส่งให้โตครับ โตส่งให้เปียวอีกทีนึง ใครวะ ไม่รู้ละ เฮ้ยก๊อฟมึงมาพากหน่อยดิ
ขนาดนี้ครับ โอ้ยเหี้ยไม่ไหวอะเดี๋ยวโดนคนไม่รู้จักต่อยอะ
เฮ้ยมันซูมไงวะ บอลหายสัตว์
คุยครับวิ่งตั้งใจไปเก็บบอลเต็มที่
คนนี้บอยครับบอยสุดหล่อ
ครับเพิ่งเข้ามาเล่นเป็นครั้งแรก
คนนี้พี่เหมียวพี่เหมียวร้อยศพครับ กลับมาแล้วพี่เหมียวร้อยตูด
กัดข้างกันด้วยครับ
<laughs> ตอนแรกนึกไอยูมานะครับเนี่ยนึกยูรีเทิร์น มองดีๆไม่ใช่
พี่เหมียววิ่งมาเตะปู้
พี่เหมียวครับพี่เหมียวส่งไปครับพี่เหมียวส่งให้ใครครับลินครับลินส่งโดนยิงครับโอ้ยเข้าไม่เข้าครับ
คอนเสียคอน
แม่งครับไม่รู้ครับว่าคอนครับแม่งเดินไปไหนก็ไม่รู้
ใช่ไหมเนี่ย
ใครจับอะ
ไอ้สัตว์กูนึกว่ามึงจับ
กูจับได้ไง
เฮ้ย เจียโป้ไม่เอาอีกแล้ว
เข้าแล้วเหรอเข้าแล้วเหรออ๋อยัง โป้งครับ นักมง
ดูนี่ครับหมูบิน
โตส่งให้ใครส่งให้พี่ป๊อตพี่ป๊อตส่งให้อีกทีนึงส่งใครว่าแม่งมองไม่เห็นเลยกล้องเล็กจริงๆ
เย้
เชียร์ครับเชียร์นีนี่ครับเชียร์นีนี่เชียร์นีนี่
โคดี้
ไม่ต้องเรียกเชียร์นีนี่
พี่เหมียวตั้งใจมงครับเมื่อกี้ ก็กูว่าจะโดนกระทืบก็วันนี้
ไม่ต้องห่วงลง YouTube ทุกคน
หมายความว่า ให้ตำรวจไปสืบเขาใช่ไหม
ใช่ เฮ้ยมันซูมเลยไม่ได้เลยว่ะกล้องเชียร์
เชื่อมันเอากล้องมาใหม่
2 นาที 9 วินาทีนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ พี่เหมียวคนนี้ยังกันได้ดีตลอดดูตูดพี่เหมียว แน่นเปรี้ยโอ้โห อุ้ยจะสอยขาไหมอุ้ยจะสอยขาไหมอุ้ยไม่สอยครับอุ้ยไม่สอยอุ้ยปล่อยขาพี่เหมียวไม่ได้ครับไม่สอย
ยิ้มอยู่มุมปาก
มันเบา
แล้วมันเด้งด้วย เด้งกว่าลูกที่เล่นปกติ
บอลหายไปไหนวะอ๋อ เอามันไม่ออก เชี่ยเมื่อย ไอ้มึงเอาก่อนเขาสะดุดเนี่ย ไม่ ขนั้นอาร์มนะครับอาร์ม ตานี้เป็นโก พาแล้วครับ หาพี่เหมียวหาย หาพี่เหมียวเลยพี่ ด้านนี้พี่ด้านนี้จะถ่ายพี่ เกมนี้ไม่มันว่ะ เซี๊ยไม่ยอมยิงสักที รอเซี๊ยคนเดียวเลยเนี่ย โอ้โหสุดยอด ทำไมซูมไม่ได้วะ รอแล้วก็รออีก ครบยังครบยัง ฮะ20 วิ20 วิ เดี๋ยวเห็นข้อเท้าพี่ป๊อตว่ะ โอ้โห สุดยอดพี่ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทันด้วย
ลูกนี้นี่แม่งพอสโกสัสๆมีเวลาแก้ตัวสองหลัง
สองหลังนะครับสองหลัง ไม่รู้อ่ะ
แต่ทีมพี่เหมียวออกอยู่ดีนี่หว่า
ใช่ ใช่
เพื่อศักดิ์ศรีเพื่อศักดิ์ศรี
พี่เหมียวได้บอลครับพี่เหมียวได้บอลโอ้โหไขว้หลอกหนึ่งที
เอาแล้วครับพี่เหมียวเสียบอล
พี่เหมียวจะยิงประตูตัวเองแล้วนะครับอ๋อไม่ยิงครับไม่ยิง บอลอยู่ไหนวะอ้าว คนนี้ชื่อว่าเซี๊ยครับเซี๊ยลูกดกครับคนนี้เซี๊ยลูกดก
ไอ้นั้นนี่เป็นโกคนละลูกหรือเป็นคนละเกม
คนละลูก ทำไมอ่ะใครเป็นวะเมื่อกี้
ระวังภาพซูม
จงใจด้วยนะ ก็ดีนะ ไม่ใช่กล้องกูกูไม่ห่วง ฮะ หลัง ต้องดูรีเพลย์วะ นับแล้ว
อีกหลังเดียวอีกหลังเดียวอีกหลังเดียว
พุงใครวะ อ๋อ พุงพี่โพด นึกว่าใคร โอ้ยมันแค้นจริงด้วยเอ้ยพี่เขาแค้นผมจริงด้วยพี่
ฮะ
อะ
วันนี้เขางด
โดดเรียนอ้าว
สวัสดีครับ
พี่ไทเกอร์ช็อต พี่บอยครับพี่บอยในตำนาน คนที่ยิงผมไม่เคยเข้าเลย
กลับบ้าน
พี่ผมถ่ายป่ะพี่อ๋อโอเคแล้วไป เนื้อพี่ถอดมันจะถ่ายออกไปอย่างเงี้ย
มันต้องเล่น7 คนเปล่าวะ
ผมว่าแบ่งเป็น4ทีมไหม
ทีมละ
อ่ะ
5ใช่
ทีมละ แต่ตอนนี้เล่น6ไปก่อนแล้วกัน เกมหน้าค่อยเปลี่ยนก็ได้ ออกหลังลูกเดียวก็จบแล้วหลังลูกเดียวก็จบแล้ว โป่งแน่นอน โป่งจริงๆ อุ้ยโหดจริงๆว่ะต้องไปดูภาพช้าเองนะครับ ออก หลังไหมไม่หลัง
นี่ไม่ยิงนะ
ขึ้น บอลย้อย
อืม
โอ้ยสวยโคตรสวยเลย เฮ้ยบอ
จับภาพได้ปะ
ผู้ยิงครับผู้ยิงผู้ยิงผู้ยิง ดูหน้าชัดครับเด็กคริสเตียนครับเด็กคริสเตียนเย่ชื่อบอครับบริษัทครับนามสกุลแล้วนามสกุลอะไรครับ
หลังชิงแชมป์
ยังไงฝั่งนี้ก็ต้องยิงอีกงั้นก็ออกอยู่ดี
ทำไมมันดูเหี้ยจังวะ
อ่ะแชมป์เก่าก็ต้องออก
แชมป์เก่าออก เอา
ยังแก้เกมยังแก้ได้
อย่าเตะออกนะ
ออก
เตะออกเต็ง
โอ้ยเซี๊ยสุดยอด ถ่ายไม่ทัน จบครับ1 เกม